ยอะว่าเอาน้องไมค์ก่อนเนาะ ถ้าสมมุติว่าน้องได้เป็นส่วนหนึ่งของแสงทองฟินแลนด์ ในการเดินสายออนทัวร์กับเรา FC เป็นห่วงว่าติดในเรื่องเรียน ในส่วนนี้ก็ให้น้องเว้ากับ FC แล้วก็ประกาศ ณ ที่นี้เลยว่าวันข้างหน้าหนูจะทำยังไง ถ้าสมมุติว่าหนูเป็นผู้ชนะในวันนี้
ค่ะ
ค่ะ สำหรับเรื่องเรียนนะคะ พอดีว่าถ้าสมมุติว่าหนูติดแสงทองฟินแลนด์นะคะ หนูก็สิไปเรียน กศน. เพราะว่าทางพ่อกับแม่เพิ่นก็สนับสนุนทางด้านหมอลำ หนูก็มักค่ะ ถ้าสมมุติว่าหนูติด หนูก็สิไปเรียน กศน. ค่ะ เรียนไปด้วย รำไปด้วยค่ะ ทำงานไปด้วยนะคะ ถ้าเรียน กศน. เฮาก็เทียบอาวุธเลยค่ะ หนูก็พร้อมสิลุยงานไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
โอเค
ปรบมือค่ะ
น้องพร้อมที่จะไปกับแสงทองฟินแลนด์ ไม่ว่าเราจะไปไหนน้องก็พร้อมที่จะก้าวไปกับเรานะคะ
ค่ะ
ขอให้หนูโชคดีนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคือน้องแนนนะคะ
ค่ะ
น้องแนน FC ก็จะติว่าทุกคนก็ฮู้ว่าน้องมีซิงเกิลเพลง แล้วก็กลัวว่าน้องติดสัญญาค่ายเดิมไหม
ค่ะ
ทำงานที่เดิมจะยังไง ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นผู้ชนะ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเข้าใจว่าการเป็นผู้ชนะในวันนี้ต้องเดินสายไปกับแสงทองฟินแลนด์ ในเรื่องนี้ให้หนูอธิบายให้ FC ฟังค่ะ
ค่ะ ในส่วนของเรื่องสัญญาค่ายนะคะ อดีตก็เคยเป็นศิลปินค่ายเพลงแปดแสนซาวด์นะ มีเพลงสองซิงเกิลนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ติดแล้วค่ะ เพราะว่าหนูเองก็ได้หมดสัญญาไปเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ปัจจุบันนี้ก็ร้องเพลงประจำที่ร้านตำนานคนอีสานยโสธรค่ะ ในส่วนของตรงนี้ก็สามารถคุยได้กับบอสท่านผู้บริหารร้านนะคะ บอสเข้าใจอยู่ค่ะ
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนพร้อมที่จะก้าวไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางบ้านติดขัดอะไรไหม เหมือนน้องมาย เหมือนเรื่องเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนน้องแนนเรื่องงานปัจจุบันที่อยู่ร้าน แต่ ณ ตอนนี้ทางบ้านทางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคือมาแสงทองฟินแลนด์เนี่ย คือตอนนี้เราดูคิวงานแล้ว เดือนตุลาตอนนี้คือ 20 แล้ว
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ออกพรรษาแต่ 20 งานแล้วนะคะ และงานยาวถึงปีหน้าเลย ปี 66 เลย
ค่ะ
จะมีปัญหาบอในเรื่องของการเดินสาย และอาจจะเป็นเดือนเลย อาจจะบ่ได้เข้าบ้านประมาณนี้ จะไหวไหม
ค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ทางบ้านพ่อกับแม่ก็ไม่ติดขัดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนนะคะ วันนี้ก็เดินทางมาด้วยค่ะ มาให้กำลังใจนะคะ เพราะว่าตัวหนูเองก็เคยไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไปทำงานที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วเพิ่งได้กลับมาที่จังหวัดยโสค่ะ
แล้วน้องไมค์ล่ะคะ
สำหรับหนูนะคะ พ่อแม่ก็สนับสนุนทางด้านหมอลำค่ะพ่อแม่ไม่ติดขัดเพราะว่าผ้าเต็มเบิร์ดเลยค่ะ มาเสียสุดกำลังใจค่ะ ขอเสียงแน่ สุดยอดค่ะ
ค่ะ แล้วน้องเมย์ล่ะคะเจ้าของฟาร์มกบจะรู้ไหมคะว่าเดินสาย คะว่าเดินสายอย่างนี้
โอ้ย นี่เด็กเจ้าของกระได
ค่ะพี่น้องคะ การประกวดในครั้งนี้ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะ
ค่ะ
กรรมการก็ได้เลือกคนที่ตอบโจทย์และเหมาะสมที่สุด ถ้าใครได้ร่วมเดินทางไปกับเราวันนี้ เราจะมีเงินรางวัลให้ 5,000 บาท พร้อมทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์ 3 ปี พร้อมทำซิงเกิลให้ค่ะ
ค่ะ
ตบมือค่ะ
แล้วสำหรับคนตกรอบล่ะคะคุณนิลุยค่ะ
คนตกรอบเราก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะคะ แต่ว่ามือนี้นิลุยบขอประกาศ
เป็นอย่างไรแม่
บขอประกาศจะมีการตัดสินใจผู้แพ้ผู้ชนะด้วยลูกโป่งนะคะ
เออ
ลูกโป่งจะตั้งคนละฝั่ง และให้น้องไปยืนประจำลูกโป่งของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจะ เชิญบอสแพลว ขึ้นจิ้มลูกโป่ง ลูกโป่งข้างไหนแตกคนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคประจำที่เลยค่ะ
แสดงว่าหัวหน้าเป็นคนเจาะ
เชิญบอสนะคะเชิญบอสทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ บอสแพลวนะคะ
เอาใหญ่
ยืนหลังลูกโป่งเลยลูก
สั้นแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ย ตื่นเต้นนะแม่เด้
<laughs> พี่เด่นชัยพูดอะไรหน่อยสิ พี่เด่นขึ้นมาขึ้นมา <laughs> ขึ้นมา
เออ
โอ้ยเนาะ
ตอนนี้นะคะ
กูไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้นั่งพูดอยู่ข้างล่าง
ไม่ข่อยให้ความอบอุ่นกับข่อยเนี่ยเร็วๆ
ว่าหนาสั้นว่าอะไร
หลี่ปะไหน
ตอนนี้นะคะเฮาจะให้บอสแพ้วเดินจิ้มลูกโป่งแล้วจับมือน้องคนนั้นมาหาเราที่ตรงกลาง พร้อมที่จะก้าวเดินไปกับเราค่ะ
คือคะแนนอยู่ในมือแล้วนะคะตอนนี้ คือเชือดเฉือนกันแบบ แค่ นิดเดียวจริงๆนะคะ
ใจจริง
โอ้โห ผู้ใดเอาลูกโป่งนี่สู้คือว่างไกลกันแท้
เปลี่ยนไหมคะ
เอามาวางใกล้ๆได้ไหมคะ
ชิด
โอ้ย เอาแพมเพิร์ดมาให้แน่
ใกล้โพดใกล้โพด
ใกล้นั่นละใกล้ๆเลย
แล้วประยัง โอเคโอ้ยกูอยากยังสู แม็กแม็กแม็ก
คือ เก่งทั้งสองคนค่ะ แบบ หัวหายแล้วบัดนี้ คือน้องเก่งทั้งสองคนแล้วก็ รักทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าคุณแม่ต้องเลือก น้องแนน รักหนูนะ น้องไมค์รักนะลูก ไม่เสียใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าพี่เลือกใครคนหนึ่งหนูจะไม่เสียใจใช่ไหมคะ ไม่เสียใจนะลูกนะ แต่เลือกที่ ใช้งานได้จริงๆและตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์จริงๆค่ะ
สู้ๆนะลูก หนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆลูก
ฝากหน่อยพ่อฝากไว้ก็ได้
ขอฟังเหตุผลจากกรรมการหน่อยค่ะ
คือ ที่จริงน้องไม้นะคะ คือเก่งรอบด้านทั้งเรื่องล่ำ เรื่องร้อง เพลงสาเพลงเร็ววาเลตีล่ำซิ่ง คือน้องเก่งมาก แต่ที่เลือกน้องแน่นเพราะว่า คือในวงเฮ้า เหมือนพี่หมีก็คือลำได้อยู่แล้ว ในเรื่องของล่ำคือพี่หมีกับเฮามีตัวล่ำอยู่แล้วจังสินะคะพี่น้องแต่ที่จริงน้องก็เก่งเก่งรอบด้านเหมือนกันแต่ว่าที่เลือกน้องแน่นก็เพราะว่า มันตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์มากมากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าน้องไม้ไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ว่า คือที่จริงก็เลือกบ่ถึกแต่คุณแม่ก็ต้องเลือกเนาะ น้องไม้ลูกแม่กอดหน่อยลูก
น้องเก่งมากจริงๆลูก ทำดีที่สุดแล้วในวันนี้
ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวเขาเรียนจบเขาก็มาใหม่ก็ได้เนาะ ให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็ ยินดีต้อนรับน้องแนนนะคะ เขาก็เลยต้องเลือก เพราะว่าเราคุยแล้วกับคุณพ่อบิ๊กกับผู้จัดการนี้ด้วยแล้วว่าเขาจะขอเลือก แค่คนคนหนึ่งคนเดียวเขาก็ต้องเลือกตามที่เขาคุยกันไว้ แต่วันนี้เราก็มีรางวัลตอบปลอบใจให้น้องไมค์5,000 บาท และก็ของขวัญ gift set จากนาริตะแบรนด์ แล้วก็พราวชามิงนะคะ
แม่อยากบอกหนูว่า เมื่อนี้ถึงหนูสิ บ่เป็นคนที่ถูกเลือก แต่ว่า แม่อยากอวยพรให้หนูนะ จงมีอนาคตที่ดี แล้วก็เอามือนี่เป็นแรงไปสู่ต่อไป ความสำเร็จ การแข่งขันเราต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ ขอให้หนูโชคดี ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องส่งน้องกลับบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เชิญน้อง
เชิญน้องเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างผู้ใหญ่บ้าน อ้า อย่างผู้ใหญ่บ้าน
คืออย่างมันรวย
อย่างนี้
อย่างอีก
เดี๋ยว
แบบไหน แบบไหน
แบบไหนผู้ใหญ่บ้านนี่
คืออะไร
แบบไหน
เลือกคนเดียว
มันทิ้งใครไม่ได้อ่ะตอนนี้อ่ะ
สรุปว่า
รักควรมีสองคน
แบบไหนพ่อ
วันนี้ขอรับไว้ทั้งสองคนนะครับ
สุดยอดจริง ๆ นะครับ
สรุปแล้วน้องทั้งสอง ร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ เก่งมากลูก น้องแนนมานี่ลูก เก่งมาก ทั้งสองคนเก่งมากจริง ๆ ลูก
เป็นไงลูก ดีใจบ้าง
ดีใจค่ะ
ขอบคุณบอสบิ๊กนะคะ ขอบคุณพ่อบิ๊กนะ
ครับก็เรามองเห็นว่าเพชรมันเป็นเม็ดเดียวกัน วันนี้แบ่งครึ่งไม่ได้เลย วันนี้ไม่ได้มองเป็นเพชรสองเม็ดเลยนะครับ วันนี้มองเป็นเพชรเม็ดเดียว ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดตัดสินคนเดียวเหมือนทุบเพชรแล้วแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเพชรเม็ดนี้ขอเก็บไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นน้องทั้งสองคนจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท ได้ทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์ทั้งสองคนระยะ 3 ปี และได้ร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
เธอเชื่อดเฉือนมาก
เก่งมากทุกคนทำดีมาก
เมื่อกี้นี่ย่างไปบอกไอ้จุนเด้ คือแบบว่า อ้ายเฮ็ดจังไดดี คืออยากปรึกษาอ้ายจังซี่นะ แต่ว่า คือไอ้เด่นชัยก็พยายามถามว่า คือบ่เอาทั้งสอง แต่ว่า คือมันบ่ได้ มันต้องเอาคนหนึ่งเพราะว่าเฮาได้คิดไปแล้วว่าเฮาสิเอาแค่คนหนึ่งพอเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนนักร้องเราก็ไม่ได้มีเยอะ นักร้องเฮาบ่ได้หลาย แต่ว่าที่เฮาเอาโกกีเอาน้ำตาลเขามาบ่เป็นลูกหลานในวงซื่อๆ
ครับ
เออกับแคทมี่ก็เป็นหมู่เป็นฮักเซี่ยวฮักกันซื่อๆก็เลยเอามาในช่วงที่ว่า เฮ็ดโควิดบันเทิงศิลป์หรือว่าเฮาเฮ็ดกลุ่มปิดกัน ที่จริงก็สิมองว่าคือบ่รับหลายๆโลดที่จริงก็มีนักร้องโกกี้ก็ออกไปสิออกไปเดือนกันยาแคทมี่ก็ออกไปมีครอบครัวจังซี่นะ
ครับ
แต่ก่อนก็มีแค่บ่กี่คนที่เป็นนักร้องประจำวงอีหลีแต่ว่าพอเฮามามื้อนี้แล้ว ก็สิว่าจังไดล่ะแค่คิดหยังบ่ออก แต่ว่าเฮาก็ได้คุยกันแล้ว แต่ก็บ่คิดว่า คุณพ่อเพิ่นสิตัดสินใจแบบนี้
ครับ
ขอบคุณพ่อบิ๊กนะคะที่
ครับ
ตัดสินใจในวันนี้
ก็ ถือว่าครบรสครบเครื่องนะครับผมก็ ให้พี่เด่นชัยพูดดีกว่าว่ามันพอดีลงตัวไหม
ครับผม จริงๆนะครับ มันลงตัวตั้งแต่เรานั่งดูนะครับ ทั้งสองคน สองคนสองสไตล์ลงตัว ถ้าได้ทั้งสองคนคือแน่นปึ๊ก ทีมงานมีแต่คุณภาพแน่นปึ๊ก คือ ที่สำคัญนะครับ การตัดสินใจของผู้บริหารคนนี้ เขาตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็แม่นยำถูกต้อง นั่นคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เราทุกคนลำบากใจกันหมด แต่การตัดสินใจ คือการจิ้มตัวสุดท้ายคือดวงใจของเขานะครับ คือตรงนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับ บอสบิ๊กนะครับที่ตอนนี้ให้โอกาสน้องทั้งสองคนนะครับผม
เดี๋ยวกล้องจะไปทางพ่อคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่